เมื่อก่อนพยัญชนะเกาหลีนะคะมีทั้งหมด ยี่สิบแปด ตัวค่ะ แต่ปัจจุบันนี้เหลือแค่ ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ มี สี่ ตัวที่หายไปค่ะ นั่นก็คือ 아래아, 옌니응, 여린 히읗 แล้วก็ 판치음이 사라졌어요 อักษรฮันกึลนะคะได้ประดิษฐ์ขึ้นโดยพระเจ้าเซจงมหาราชเมื่อปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ค่ะ เนื่องจากขณะนั้นประชาชนไม่มีตัวอักษรใช้นะคะ ปัจจุบันนี้จึงมีวันที่ระลึกถึงอักษรฮันกึลด้วยค่ะ เอกสารที่ตีพิมพ์อักษรฮันกึลนี้นะคะมีความสำคัญกับประชาชนเกาหลีมากค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะประชาชนก็สามารถระลึกถึงความรักและความห่วงใยที่พระเจ้าเซจงทรงมีให้ประชาชนค่ะ ว่ากันว่านะคะอักษรฮันกึลนี้สามารถทำให้เราได้เรียนรู้ถึงองค์ประกอบของมนุษย์ทั้งห้าได้ด้วยเช่นกันค่ะ หนังสือที่ชื่อซัมกังเฮงชิโดนะคะเป็นหนังสือภาพที่เขียนขึ้นสำหรับประชาชนสมัยก่อน เป็นผู้ที่ไม่รู้หนังสือค่ะ และหนังสือเล่มนี้นะคะได้รวมเรื่องราวของบุคคลที่ถือว่าเป็นแบบอย่างอันดีงามของสังคม ซึ่งได้แก่ลูกกตัญญูผู้จงรักภักดี รวมถึงผู้หญิงที่ซื่อสัตย์ด้วยค่ะ